สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอ Rasisalai จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วิ่งมาจากอำเภอ ยางชุมน้อยนะครับ มุ่งหน้าเข้าเมือง Rasisalai นะครับ ซ้ายมือเมื่อสักครู่ก็เป็นเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอ Rasisalai แล้วขวามือก็เป็น โรงเรียนคงคาวิทยาคาร2โรงเรียนคงคาวิทยาคารนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่ามีคำว่าคารหรือเปล่า แต่ว่าเป็นโรงเรียนคงคาวิทยานะครับ ซ้ายมือก็คือวัดกลาง Rasisalai นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเขาเว้าภาษาอีสานเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวมี FC ผู้ติดตามบางคนเพิ่นว่าเอาเป็นคนอีสานคือบ่เว้าอีสานเพิ่นสิว่านะครับ เผื่อมีทางอื่นติดตามเนาะก็ต้องพูดภาษากลางไว้ก่อนแต่ ก็เว้าภาษาอีสานได้นะครับพี่น้องครับเว้าภาษาอีสานเนาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเข้าเมือง Rasisalai นะครับโอ้ยคิดฮอดความเก่าความหลังเด้พี่น้องสมัยแอดมินเป็นเด็กหน่อยนะครับบริเวณนี้ สองฝั่งข้างทางบริเวณนี้นะครับรถสองแถวรถสมัยโบราณที่รถหมู่บ้านแล่นมาขายข้าวจอดเต็มเลยนะครับพี่น้องครับนี่ สองฝั่งฝากทางแบบนี้นี่มีรถจอดเต็มเลยนะครับพี่น้องรถที่ขนชาวบ้านมาขายข้าวมาซื้อปุ๋ยนะครับ สมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยยังบ่ทันมีรถส่วนตัวกันนะครับในหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีรถอยู่จัก คันสองคันนะครับเป็นรถประจำหมู่บ้านก็แล่นมา พาชาวบ้านมาขายข้าวขายข้าวได้เงินแล้วก็ซื้อปุ๋ยนะครับขาสิกลับเพิ่นก็สิมารอรถอยู่หม่องนี้แถวๆนี่แหละครับมารอรถอู้ยบรรยากาศนี่คึกคักแฮงครับสมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับสมัยแอดมินเป็นเด็กน้อยเด้อ ตลาด Rasisalai หม่องนี้นี่คึกคักแฮงครับพี่น้อง คึกคักที่ว่ามีรถ เป็นรถสองแถวแบบบ้านๆนะครับ หันพาชาวบ้านมาขายข้าวแล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้อกับข้าวกับน้ำเมือบ้านนะครับจอดเต็มสองข้างทางร้านค้าร้านขาย ขายขนมจีนขายขนมขายก๋วยเตี๋ยวขายลาบขายก้อยนี่อุ้ยหลายแฮงนะครับพี่น้องครับขวามือก็เป็นตลาด Rasisalai ซ้ายมือก็ตลาด Rasisalai นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศสีครึมๆนะครับพี่น้องครับ ซ้ายมือก็เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอ Rasisalai นะครับมีป้ายแล้ว4ถึง11เพิ่นว่านะครับงานแข่งเรือ Rasisalai เห็นมีป้ายเมื่อกี้นี่วันที่1เด้อพี่น้องปฐมบันเทิงศิลป์อยู่วัดบ้านไผ่ อำเภอ Rasisalai เฮานะครับพี่น้อง ไฟเขียวพอดีครับพี่น้องครับ ไฟเขียวพอดีผมแล่นตรงไปโรงพยาบาลนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพา ทุกท่านไป เบิ่งบรรยากาศ ของเขื่อน Rasisalai นะครับพี่น้องครับ โอ้รถ10 ล้อมีคนจอด สวนกันบ่ได้เลยพี่น้อง10 ล้อ ถนนเส้นนี้มีรถพ่วงแล่นหลายนะครับ พี่น้องครับ รถหลายนะครับ ถนนเส้นนี้ เส้นโรงพยาบาลเนี่ยครับ ซ้ายมือครับ โรงพยาบาล Rasisalai นะครับ เป็นโรงพยาบาล ถือว่าโรงพยาบาลใหญ่นะครับ พี่น้อง Rasisalai เฮา ถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลยนะครับ ในสมัยก่อนชาวบ้านแถวอำเภอรอบๆ นี้ก็ถ้าเจ็บป่วยส่วนใหญ่ก็จะมาโรงพยาบาล Rasisalai กันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็โรงพยาบาลก็พัฒนาขึ้นเยอะ เขาก็อยู่บ้านเขานะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศของอำเภอ Rasisalai จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สี่แยกเมื่อสักครู่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอมหาชนะชัย อำเภอคำเขื่อนแก้วได้ เลี้ยวซ้ายไปอุทุมพรนะครับ ตรงไปก็ไปอำเภอโพนทรายหรือว่าอำเภอสุวรรณภูมิได้นะครับ ซ้ายมือเป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ โรงแรมกรีนโฮเทล Rasisalai นะครับ เป็นโรงแรมที่ได้มาตรฐานนะครับ แนะนำเลยครับ ใครมา Rasisalai นะครับ ก็ถ้าไม่มีที่พักนะครับ ก็มาพักที่โรงพยาบาลกรีนโฮเทลนะครับ เป็นโรงพยาบาลมาตร ขออภัย เป็นโรงแรม โอ้ย เว้าถึงโรง ขออภัยพี่น้อง เป็นโรงแรมขนาดมาตรฐานเลยครับพี่น้องครับ ขออภัยนะครับ พูดผิด ซ้ายมือนี่ก็เป็นที่พักเช่นกันนะครับ ราศีรีสอร์ทก็ดีคือกันครับ ตรงนี้ก็วิวสวยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับพี่น้อง เมื่อสักครู่นี้ผ่านโรงแรมกรีนโฮเทลแล้วก็ราศีรีสอร์ทนะครับ ก็เลือกเอานะครับพี่น้อง ผู้ใดสิมักแบบใด มักรีสอร์ท มักโรงแรมก็ว่าไปครับ อ่ะ ออกจากเมือง Rasisalai แล้วเด้อครับพี่น้อง บาดนี้มาถึงบริเวณนี้ก็เป็นบ้านสวนสวรรค์นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นถนนสี่เลนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะบีบเหลือสองเลนนะครับ อันนี้สี่เลน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเหลือแค่สองเลนนะครับ สร้างอะไรเนาะนี่ตรงนี้ บริเวณนี้ก็คือบ้านสวนสวรรค์นะครับพี่น้องครับ เว้าไทยปนลาว เว้าลาวปนไทยก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับ บ้านสวนสวรรค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ